หัวใจ4วาล์ว110หน่อยครับสำหรับรถ4วาล์วนะรถไม่ข้ามรอบ เด็กเกียร์รับไม่ดีนะแล้วก็ท้ายไม่แรงนะจัดข้อตัวนี้ไปเลยตัวนี้เป็นชักห้าชักห้าก้านไว100เป็นก้านสองจังหวะนะปกติแล้วผมจะไม่ค่อยรีวิวหรอกก้านสองจังหวะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นงานสร้างนะงานสร้างก็คือครอบโตเนี่ย101มิลแล้วก็ balance ศูนย์ถ่วงใหม่โดยที่ว่าไม่ต้องถ่วงตะกั่วไม่ต้องครอบไม่มีรอยเชื่อมนะแล้วก็ แถมลูกปืนรอบจัดให้เรียบร้อยเลยซ้ายขวาแล้วก็ ตั้ง mark เฟืองมาอย่างดีแบบตรงๆเลยแล้วก็เนี่ย เฟืองกันแขนข้อเหวี่ยงขาดเรียบร้อยนะ แล้วก็ข้อเหวี่ยงเนี่ยศูนย์ถ่วงอ่ะโดยใช้วิธีการแบบว่าง่ายรอขึ้นมาจากโรงงานอ่ะคือแปะถ่วงกันอ่ะก็คือแก้มข้อมันจะเล็กกว่านะเล็กกว่าเท่าไหร่ผมไม่บอกนะก็คือซื้อไปดูเลยซื้อไปวัดดูนะ ก้านก็เป็นก้านสองจังหวะนะเป็นก้าน Y100นะตัวนี้น้ำมันไม่ไหลเข้าข้อเหวี่ยงนะไม่ไหลเข้าข้อเหวี่ยงคือว่าจะเป็นตลับกวงๆเลย ก็คือข้อตัวนี้รองรับรอบได้ถึง 14,000 นะเพราะว่ารถสี่วาล์วเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยเพราะว่าบางคนเปิดรอบไป ก็คือว่าง่ายมันไปติดรอบที่ 11,500 ประมาณนี้แหละแล้วแต่ใครจะเปิดรอบไป 14,000 ก็แล้วแต่นะคือข้อตัวนี้มันรองรับได้นะ ส่วนก้านนะผมไม่แน่ใจว่ารับได้ไหมนะเพราะว่ามันเป็นก้านสองจังหวะส่วนมากผมนิยมใช้ก้านสี่จังหวะเพราะว่ามันจะทนรอบเครื่องได้สูงก็คือมันจะเป็นก้านฟอสอ่ะส่วนก้านสองจังหวะมันจะเป็นก้านรอ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะก้านอย่างนี้ก็เป็นสองจังหวะมันจะเป็นก้านฟอสหมดเลยนะเขาเรียกว่าฟอสอ่ะหนึ่งฟอสอ่ะประมาณนั้นแหละแล้วแต่ว่ามันจะเป็นสีอะไรนะ ข้อตัวนี้ก็ทนมากนะชุบห่วงเนี่ยชุบห่วงให้อย่างดีเลยไม่มีคำว่าบิดนะข้อตัวนี้ถ้าไปอัดกับแท่นอัดไฮดรอลิกอยู่ที่ประมาณ5ตันนะความแข็งอยู่ประมาณ5ตัน ก็ไม่มีบิดไม่มีขาดนะ ตัวนี้ ว่าง่ายอ่ะถ้าว่าเอาไปใส่ลูกสี่วาล์วก็แนะนำประมาณลูก57นะ57ขึ้นไปอ่ะแต่ว่าใครจะใส่ลูก53อ่ะผมแนะนำเป็นลูก54ดีกว่าเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสลักปลายก้าน14มิลนะ ก้านเดิมมันเนี่ยมันยาวอยู่ที่96มิล96มิล สลักมันเป็น14ใช่ไหมทราบว่าก้านเนี่ย ยาวอยู่ 96.5 มิลแล้วก็ชัก5ก็คือว่า พอมาบวกลบแล้วก็คือต้องใส่ประกิน 4.5 มิลนะแล้วก็ต้องต่อโซ่1ข้อแต่ว่าประกิน 4.5 มิลโซ่มันจะหย่อนนะผมแนะนำให้ทำหัวลูกเป็นหัวลูกขอบลูกประมาณ14มิลนะวัดจาก ขอบแหวน ด้านบนจนไปถึงขอบลูกสูบที่14มิลเพราะว่ามันจะลงวาล์วได้ง่ายแล้วก็อย่างแนะนำเลย รถ ในรถสี่วาล์วผมไม่แนะนำให้ทำลูกหัวนูนนะผมแนะนำให้ทำลูกขึ้นไม่สุดแล้วก็หัวหนาๆก็คือหัว4มิล มันจะใส่ประกิน6มิลเนี่ยใส่ประกิน6มิลแบบนี้ได้เลยแล้วก็ใส่โซ่เดิมมัน90มิลใช่ไหมพวกตระกูล110 i อ่ะตัวนี้ก็เป็น92นะ92แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ข้อเหวี่ยงเนี่ยมัน101มิลใช่ไหมมันก็ติดแกนปั๊ม มันติดแกนปั๊มทำไงก็ต้องจัดปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งตัวนี้เลยนะเป็นปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งเทอร์โบนะก็คือว่าลูกปั๊มมันจะใหญ่กว่าชาวบ้านเดี๋ยวผมรีวิวให้อีกคลิปหนึ่งเป็นรายละเอียดนะตัวนี้มันจะเกาะอยู่ด้านนอกนะคือไม่ต้องไป คือว่าง่ายไม่ต้องง้อลงกลึงเลยก็คือว่าไปถึงก็ ซื้อก็เหวี่ยงไปแล้วก็ซื้อปลากินของผมไปแล้วก็ซื้อโซ่เนี่ยแล้วก็สอเสื้อแนะนำให้ไปหาของ125เก่าๆก็ได้หรือซื้อใหม่ก็ได้หรือซื้อเป็นแบบแต่งก็ได้คือ 8.5 นิ้วนะคือปลากิน6มิลนะคือเพิ่มโซ่ 92 แล้วก็ใส่เสาเสื้อเวฟ125หรือว่า 8.5 นิ้วเนี่ยเฟืองก็คือประกบกับแข้งเดิมได้เลยไม่ต้องแปลงแข้งนะไม่ต้องไปเชื่อม ก็คือใส่ได้เลยไม่ติดแกนปั๊มไม่ติดเกียร์ คือไม่ว่าง่ายไม่ต้องทำอะไรไปถึงก็ใส่ประกอบได้เลยรุ่นนี้เนี่ยผมมาจัดโปรอยู่นะเนี่ยปลากินโซ่เฟือง เฟืองปั๊มแบบเทอร์โบนะมันจะเหมือนชาวบ้านนะอันนี้ลูกปั๊มลูกปั๊มอ่ะที่มันเป็นเขาเรียกว่าลูกสูบอ่ะมันจะมี4แฉกนะส่วนของชาวบ้านมันจะมี6แฉกก็คือลูกปั๊มเดิมแต่ตรงนี้เป็นปั๊มแต่งเกาะนอกเทอร์โบนะผมตั้งชื่อเรียกเอาเองนะเนี่ยแหละผมจัดโปรเลยแบบนี้เลยปุ๊บเนี่ยตามที่ผมถือแบบนี้เลย 3,500 บาทนะไปถึงก็พร้อมใส่เลยนะ ถูกกว่ายิ่งก็ไปลงกลึงแล้วเอาก็เดินไปทำอีกนะผมบอกให้ ใส่แล้วนี่จบๆเลยไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเลย ก็คือพร้อมจบเลยแต่คนไหนอยากซื้อแค่ก็ ตัวนี้ผมขายอยู่ 2,850 บาทนะ 2,850 บาท ก็จะแถมบูทไปก้าน14 มิลให้ด้วย ส่วนใครอยากไงซื้อบูทแยกอ่ะบูทแยกผมก็มีขายนะบูทไปก้าน13 มิล14 มิล15 มิลก็อยู่ที่250นะใครไม่อยากใส่บูทไปก้านแบบ2จังหวะแบบนี้เลือกใช้เอาเองว่าจะใช้สูบแบบไหน ก็ตัวนี้ผมบอกเลยนะดูการ balance เนี่ย โคตรนิ่งครับกว่ามันจะหยุดนานมากแต่ผมหมุนให้ดูใหม่อีกทีนึง แป๊บนึงครับ เนี่ย นานมากเลยบอกเลย ผมหมุนเบาๆแบบนี้นะ เนี่ยคือว่าไอ้ก็จุดตกอ่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 11 นาฬิกานะก็คือว่าไม่ต้องไปถ่วง balance อะไรเพิ่มแล้วก็แบบนี้มันจะได้ทั้ง torque แล้วก็ได้ทั้งรอบสูงๆนะ เนี่ยแหละก็คือถ้าไปใส่ลูกสูบ balance มันจะนิ่งกว่านี้อีก คนไหนสนใจก็อยากได้ก็แรงๆทนๆแบบนี้ก็ทักเฟซใหม่แคมซิ่งนะใหม่เว้นวรรคแคมซิ่งหรือว่ากดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ก็ได้นะพิมพ์ว่า ใหม่แคมซิ่งหรือว่ากดลิงก์แล้วแต่นะก็คือเป็นระบบโอนเงินนะ อย่าเพิ่งดราม่าว่าของมีไหมของไม่มีจะรีวิวทำไมครับเงินมาปัญหาจบครบวงจรครับสนใจก็ทักเฟซได้เลยครับเป็นระบบโอนเงิน โอเครู้เรื่อง